ที่ชุมชนมุสลิมแห่งหนึ่งบนเกาะในทะเลอันดามัน กิจกรรมการท่องเที่ยวที่ชาวชุมชนแห่งนี้เสนอต่อผู้มาเยือน มีที่มาจากการฟื้นคืนภาพในอดีตของชุมชน
พอภาพเรือพวกนี้มันฟื้นขึ้นมา ผู้คนในลันตาเนี่ย ที่เขาเคยเห็นเคยรับรู้ว่ามัน มีสังคมเตาถ่านนะ พอเขาเห็นเรือนี้ครับเหมือนกับว่าพวกเขาเห็นภาพอดีตกลับมา เพราะ ในยุคนั้นเนี่ย คุณรู้ไหมว่า สังคมเตาถ่านคือสังคมพหุวัฒนธรรมเฒ่าแก่เป็นชาวจีน แรงงานเป็นชาวเลกับมุสลิม เขาอยู่ร่วมกันที่นั่น อันนั้นคือห้วงเวลาที่ทำให้3กลุ่มเนี่ย3ชาติพันธุ์เนี่ย มันอยู่ได้ใกล้ชิดกันมากที่สุด
ชาวเกาะลันตาตั้งแต่รุ่นกลางคนจนถึงอาวุโสไม่ว่าจะในกลุ่มวัฒนธรรมใด ต่างมีความทรงจำร่วมกันเกี่ยวกับยุคสมัยของสัมปทานป่าไม้โกงกาง วัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรมถ่านไม้ ซึ่งมีชาวลันตาเชื้อสายจีนเป็นผู้นำในธุรกิจนี้
เจ้าของกระโดทานนั่นแต่คุณนานเดินดูมาเป็นคุณนานอิสลาม
คนจีนส่วนมาก มาเกี่ยวกับเตาถ่านสัมปทานจากรัฐบาล คือป่าโกงกางรอบหนึ่งก็15 ปีก็ทำกันมาเรื่อยๆ จนถึงปี 2534 ตรงไหนมีป่าโกงกางใช่ไหม ก็มันจะมีเตาถ่านอยู่
แล้วเราเห็นได้อย่างหนึ่งว่าตอนที่เราอยู่กันในสังคมเตาถ่านนะเฒ่าแก่ที่เป็นชาวจีน ค่อนข้างเป็นคนที่เย็น ใจดีอยู่แบบ เรียบง่ายอยู่แบบ ไม่ได้มีความเป็นธุรกิจไม่ได้ทำเรื่องของการค้าอะไรที่มันหวังเรื่องของกำไรอะไรมากมายจะเป็นในลักษณะของการช่วยเหลือกันมากกว่าการเกื้อกูลกันมากกว่า
หลักฐานเรื่องราวในอดีตชี้ให้เห็นว่าลันตาก็ไม่ได้เป็นชุมชนสมบูรณ์แบบเหมือนกับโลกในฝัน ผู้คนสมัยก่อนก็เคยกระทบกระทั่งกันบ้าง มีความขัดแย้งกันบ้าง มีปัญหาสังคมบ้างเป็นธรรมดาของโลก แต่ว่าก็เลือกใช้กลไกต่างๆในสังคมช่วยคลี่คลาย แทนการกระพือให้ความขัดแย้งลุกลาม
ใช่มันมีกันบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างนั้นไม่ถึงกับเที่ยวกล้าควันกันมันมีทะเลาะอย่างนั้นแต่ไม่ถึงกับ เที่ยวตีกันทุบกันอย่างนั้น
เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปลันตากลายเป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยว คนมากขึ้น มีความหลากหลายมากขึ้น มีกฎเกณฑ์กติกามากขึ้น ก็ย่อมมีความท้าทายใหม่ๆเกิดขึ้น กลไกเดิมๆจะเพียงพอไหม และอะไรจะเป็นหนทางที่สอดคล้องกับยุคสมัยนี้
โครงการ ICE หรือว่าโครงการ Intercultural Education เนาะเป็นโครงการที่มีเป้าหมายปลายทางในการที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ท่ามกลางความหลากหลายทางวัฒนธรรม ให้กลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยได้รู้จักเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ได้มีกระบวนการที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน โดยที่การเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนี่ยต้องเริ่มต้นจากการ เรียนรู้หรือว่ารู้จักตัวเองก่อน ก็เรียนรู้ที่จะเข้าใจตนเอง รู้ว่าตนเองมีอะไร จากนั้นก็เรียนรู้เพื่อนเพื่อที่จะเห็นความเหมือนความต่างของกันและกัน พอเห็นถึงความเหมือนความต่างก็จะเริ่มที่จะ ศึกษากันและกันมากขึ้น หาจุดเหมือนเพื่อเห็นว่ามันจะเกิดประโยชน์อะไรได้ เห็นถึงความต่างเพื่อที่จะเคารพแล้วก็ให้เกียรติกัน พอเคารพและให้เกียรติกันเนี่ย มันจะตามมาซึ่ง สิทธิ หรือสิ่งที่ตัวเองพึงทำต่อคนอื่น ว่าควรจะกระทำยังไง ไม่ละเมิดสิทธิ์เขาในขณะเดียวกันก็ ไม่กลืนกินสิทธิ์ตัวเองด้วย คือสามารถที่จะเรียกร้องสิทธิอันพึงมีของกลุ่มของตัวเองได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่ามีปัญหาความไม่เข้าใจกันหรือเกิดการขัดแย้งกันเนี่ยจะต้องมีการวางตัวหรือว่ามีการ ทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้สถานการณ์คลี่คลาย ซึ่งการทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้สถานการณ์คลี่คลายในพื้นฐานทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นจากการรู้จักตนเองแล้วก็เทียบกับคนอื่น ถ้าสิ่งที่เราไม่ชอบมันก็ต้องเป็นสิ่งที่เขาไม่ชอบด้วยเหมือนกัน
ทุกคนนะครับที่ คือก็ทราบดีอยู่ว่าพื้นที่ของเกาะลันตาเราเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งวัฒนธรรมของนักท่องเที่ยวเนี่ย ก็ทำให้มีความแตกต่างบ้างนะครับในเรื่อง การแต่งกาย ทุกคนเข้าใจว่า นี่คือนักท่องเที่ยวนะครับ แต่เราก็ไม่ใช่ว่าจะรังเกียจหรือว่าแอนตี้ในส่วนของ นักท่องเที่ยวเองเขาก็เข้าใจว่าที่นี่ก็แต่งอย่างแบบนี้
ถ้าหากว่าคนอื่นๆเดินทางเข้าไปในเกาะลันตา แล้วก็มีโอกาสที่จะเรียนรู้ความเป็นมาของเกาะลันตา ทำนองเนี้ยค่ะสิ่งที่น่าจะเรียนรู้เข้าไปก็คือการที่พวกเขาอยู่ร่วมกันโดยที่แบบว่ามีการแบ่งรับแบ่งสู้บทบาทของกันและกัน ส่งเสริมบทบาทของกันและกันในบางจุดแล้วก็ยอมถอยในบางกรณี ทำนองนี้แล้วก็ร่วมมือกันในหลายๆเหตุการณ์การให้ความสำคัญของกันและกันเท่าที่จะทำได้แล้วก็การไม่รุกล้ำการไม่เอาเปรียบกันจนกระทั่งเกิดความรู้สึกที่กลายเป็นการสะสมความขัดแย้งหรือว่าการสะสมความไม่พอใจอย่างเงี้ยจนต้องระเบิดออกมาในอนาคตอย่างเงี้ยมันจะไม่เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าบริบทของความเป็นเกาะ มันทำให้คนเนี่ยจะต้องอยู่ร่วมกันและต้องหาวิธีที่จะอยู่ร่วมกันให้ได้ถึงแม้สังคมเรามันจะไม่เท่ากันก็ตามแต่ว่าการหาวิธีที่จะอยู่ร่วมกัน ในรูปแบบของคนลันตาเนี่ยเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้ เป็นสิ่งที่ ย่อสังคมโลกของเราเนี่ยสะท้อนออกมาได้ชัดกลุ่มคนที่มีทรัพยากรเยอะกลุ่มคนที่มีอำนาจในการปกครองกลุ่มคนที่จะต้องดำรงวิถีชีวิตตามวัฒนธรรมของพวกเขาพวกเขาอยู่อย่างกันได้แบบสมดุลในวิธีของพวกเขาอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้จากเกาะลันตา
ลันตาย่อมไม่สามารถเป็นภาพตัวแทนของสังคมไทยทุกท้องถิ่นได้ทั้งหมด แต่กรณีศึกษาจากเกาะลันตาคงสะท้อนได้ถึงคำตอบที่ไม่เคยหยุดนิ่ง หรือมีสูตรสำเร็จ หากปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยและเหตุปัจจัย ในการที่คนแต่ละกลุ่มของสังคมแสวงหาหนทางในการหลีกเลี่ยงความขัดแย้งรุนแรง ให้ทุกกลุ่มสามารถอยู่ร่วมกันได้ตามอัตภาพ ประเด็นท้าทายใหม่ๆที่เกิดขึ้นไม่เคยสิ้นสุดที่เกาะลันตา เช่นเดียวกันกับในทุกระดับของสังคมรอบตัวเรารอคอยความคิดวิจารณญาณและการตัดสินใจ เลือกวิธีการก้าวข้ามจากเราแต่ละคน